เพราะเมืองไทยคือเมืองหลวงของสตรีทฟู้ด มีอาหารริมทางที่ทั้งอร่อย ทั้งถูก และก็มีให้เลือกกินมากมาย ขายกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ค่ำจรดเช้า สีสันริมทางเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังมีเรื่องราวการต่อสู้และอุปสรรคนานับประการกว่าจะประสบความสำเร็จมาเป็นเชฟข้างถนนอย่างในทุกวันนี้
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับในรายการเชฟข้างถนนครับ รายการที่จะพาคุณไปอร่อยริมทางแล้วอิ่มกลับบ้านพร้อมกับแรงบันดาลใจ กับผมจอห์นสันมาเฟียฟุตบาทมาทะเลนครับ หน้าที่ของมาเฟียฟุตบาทอย่างผมก็คือการไปตระเวนตามถนนหนทางซอกเล็กซอกน้อยเพื่อค้นหาร้านอร่อยร้านดังที่มีเรื่องราวการต่อสู้ยืนหยัดจนกลายเป็นร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ครับเราอยากให้รายการนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่กำลังเหนื่อยกำลังท้อในการทำมาหากินให้เห็นว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารกันอยู่ข้างถนนเนี่ยถ้าพวกเขาทำได้พวกเขาประสบความสำเร็จได้คุณก็ทำได้เช่นกันครับ สำหรับเชฟข้างถนนของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นหญิงแกร่งที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจกว่าที่เธอจะตั้งตัวและมีอย่างเช่นทุกวันนี้ได้บอกเลยนะครับว่าสาหัสพอสมควรเลยละครับเส้นทางชีวิตของเธอจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะครับเราไปทำความรู้จักกับร้านของเธอกันก่อนครับร้านบะหมี่คนแซ่ลี
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคะร้านบะหมี่คนแซ่ลี ร้านบะหมี่ที่ใครๆเนี่ยต่างก็ยกให้ว่าร้านนี้นี่แหละคือ the best ในวงการบะหมี่ไทยเลยทีเดียว ด้วยเคล็ดลับความอร่อยที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณปู่นานกว่า หกสิบ ปีค่ะ ก็ทำให้ร้านบะหมี่ร้านนี้เนี่ยฮิตติดกระแส บอกต่อกันแบบ mouth to mouth เอ้ยไม่ใช่ค่ะ บอกกันแบบปากต่อปากนั่นเอง จนต้อนรับลูกค้ากันแทบไม่ทันเลยทีเดียวเมนูของทางร้านนี้ก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างแบบหอมๆ หมูกรอบแบบชิ้นโตโต แต่ทีเด็ดของร้านก็ยังต้องขอยกนิ้วให้กับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงชามนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่ใครมาก็ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ ด้วยเพราะเกี๊ยวกุ้งเนี่ยก็สุดอร่อย อัดแน่นไปด้วยหมูสับแบบนุ่มๆค่ะ และก็กุ้งทะเลสดๆค่ะ มาพร้อมกับหมูแดงสุดเด็ดเจ็ดย่านน้ำที่เนื้อเนี่ยทั้งนุ่มหอมฉ่ำน้ำอย่าบอกใคร ควรทานคู่กับเส้นบะหมี่ handmade ของทางร้านที่คัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี จึงทำให้เส้นที่ออกมานั้น มีทั้งความเหนียว นุ่มเคี้ยวเนี่ยหนึบๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ฟินกันไปเลยล่ะค่ะกับบะหมี่ชามนี้ คู่ควรกับฉายาจริงๆเลยนะคะ ว่าร้านบะหมี่คนแซ่ลี มีดีที่เส้น สุดยอดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และด้วยความอร่อยเด็ดและความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัตถุดิบของร้านนี้นะคะ จึงทำให้ร้านนี้เป็นที่ดึงดูดของลูกค้ามากมาย ทั้งคนธรรมดาอย่างเราๆ หรือว่าบรรดาเหล่าเซเลบนะคะ จนร้านเดียวเนี่ยก็ต้อนรับกันไม่หวาดไม่ไหว ต้องเปิดเพิ่มค่ะ เป็นสามสาขาเข้าไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม รู้แบบนี้แล้วอ่ะไม่มาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าตกเทรนด์พูดกันมาซะยืดยาวขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกับพี่เล็กเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะว่าเส้นทางกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ พี่เล็กต้องผ่านอะไรมาบ้าง ห้ามพลาดเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้นะฮะบะหมี่คนแซ่ลีเนี่ยมีหลายสาขามากเลย วันนี้เหลือแค่สามสาขาเท่านั้นเหรอครับ
พี่ก็เป็นคนไม่ศึกษาให้ดีต้องปิดไปหลายที่ถอยมาตั้งหลักโอกาสจังหวะเวลาและความสามารถถ้ามันมาพร้อมกันเนี่ยทุกคนมันจะมีมานะพี่เชื่อเช่นนั้นนะ
ร้านบะหมี่แสนอร่อยที่ครองใจผู้คนมากมาย ทุกอย่างในร้านนี้นะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าผ่านการเลือกสรรมาอย่างดี จึงทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเป็นแน่ละค่ะ และวันนี้ค่ะ พี่เล็กเจ้าของร้านจะมาพูดคุยกับเรากันค่ะ ว่าเธอต้องผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตมาบ้าง
สวัสดีครับพี่เล็กคร
สัวัสดีค่ะ
บ พี่เล็กครับร้านบะหมี่คนแซ่ลีเนี่ยเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นมายังไงครับ
เราทำบะหมี่เนี่ยปีนี้ปีที่หกสิบสำหรับการทำเส้นบะหมี่นะคะ
อ๋อครับผม
แต่ยี่สิบปีให้หลังเนี่ยเราก็มาต่อยอด
ครับ
ในการเอาเส้นบะหมี่เนี่ยออกมาขายทำเป็นบะหมี่หมูแดงบะหมี่เป็ดอะไรพวกนี้
ครับผมก็คือเริ่มต้นตอนแรกเลยในธุรกิจในครอบครัวคือทำเส้นอย่างเดียวมาก่อน
ทำเส้นบะหมี่อย่างเดียวในในครอบครัวของน้าเขยพี่พี่นะก็ส่งขายทั่วไป
ทำเส้นแล้วส่งไปที่ไหนครับ คือทำส่งตามร้านทั่วไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแล้วทำไมถึงคิดที่จะมาเปิดเป็นร้านบะหมี่ขึ้นมาล่ะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ จากการที่เราสามารถควบคุมวัตถุดิบของเราได้เองนะ
ครับ
ตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นคนชอบทำอาหาร
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอาหารจีนนะคะ
ครับ
คุณปู่พี่เนี่ยนะเป็นกุ๊กใหญ่นะเขาเรียกว่าท่าย
ครับ ครับผมแล้วก็นี้ก็คือถ่ายทอดต่อมาจนถึงรุ่นหลานคือรุ่นพี่เล็กเนี่ยแหละครับ
ใช่ ก็มาหลายรุ่น
อืม พี่เล็กครับคือก่อนหน้านี้นะฮะบะหมี่คนแซ่ลีเนี่ยมีหลายสาขามากเลยแต่ไม่นานเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงไปถึงแปดสาขาวันนี้เหลือแค่สามสาขาเท่านั้นเหรอครับเป็นเพราะอะไรครับ
จากที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่ก็อยากจะมีรายได้จากหลายๆทางใช่ไหมพี่ก็คิดว่าพี่ทำแฟรนไชส์ขายไป
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าพี่ก็เป็นคน ไม่ศึกษาให้ดี
ครับ
แฟรนไชส์ยังไม่ได้เหมาะกับอย่างพี่ที่จะมาดูแลได้
อือฮึ
พี่ก็ต้องปิดไปหลายที่ทั้งที่ทำเองและที่ส่งให้คนอื่นขายถ้าจากส่วนตัวพี่ก็คือพี่ดูแลเด็กๆไม่ไหวพี่คุมคุมไม่ไม่ได้เพราะถ้าอย่างเรื่องขายแฟรนไชส์เนี่ยพี่ก็
อ๋อเรื่องคนเรื่องบุคลากรนะครับ ครับ
บางทีเขาเอาเกี๊ยวพี่ไปพี่บอกของพี่เป็นกุ้งทะเลผสมหมูบดเขาก็ไปลดต้นทุนด้วยการผสมหมูบดลงไปแล้วพี่ก็ต้องคอยแบบว่าเป็น
ครับ อ๋อ
checker
เพราะเขาใช้ชื่อเราแต่ว่ามันผิดสูตรเรารสชาติไม่เหมือนกันอ๋อ
เขาใช้ชื่อเรา ใช่ พี่ก็เลยถอยมาตั้งหลัก
พี่เล็กเปิดร้านอาหารมานานแล้วนะฮะแต่ว่าพี่เล็กเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าเลยไม่ว่าจะเจอลูกค้าโมโหโวยวายแค่ไหนก็ตามพี่เล็กรับมือกับลูกค้าเหล่านี้ยังไงครับ
บางทีลูกค้าก็บอกว่าทำช้าโน่นนี่นั่นพี่ก็จะบอกลูกค้าว่า
ครับ
คุณคะสักครู่นะคะเด็กเราทำเร็ว
ครับ
พอเด็กเราได้ยินว่าพี่เขาชมเราเด็กเขาก็ยิ่งแบบว่าเร็วขึ้น
อืม
<laughs> เขาก็แบบตั้งใจทำ
ครับ
แล้วก็ พี่ก็บอกเด็กๆว่าหลักๆเนี่ยเราต้องเข้าใจลูกค้าก่อนบางคนอารมณ์หิวมา
ครับ ครับ
บางคนมานั่งแล้วเนี่ยนะเราไม่ได้รีบเสิร์ฟให้เขาเราไปทำให้คนอื่นนั่นนี่เพราะว่าแซงคิวอะไรเงี้ยพี่บอกอันนี้พี่พี่ซีเรียสมาก
ครับ ครับ ก่อนที่พี่เล็กจะมาขายบะหมี่เนี่ยพี่เล็กทำงานเป็นพนักงานบริษัทมาก่อนนะครับทำไมนะฮะถึงเลือกที่จะลาออกจากการเป็นพนักงานเพื่อมาเป็นแม่ค้าเต็มตัวแบบนี้ล่ะครับ
อ่ะพี่ก็สมัยก่อนพี่ก็ทำงานเป็นเสมียนเนาะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งสามีพี่ก็เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
อ
ลูกืพี่คนโตตอนนั้นเพิ่งจะสี่ขวบครึ่งเองคนเล็กสามขวบ
ม ครับ อือฮึ
รถคว่ำแล้วกลายเป็นต้องดูแลสามคนไม่ใช่พี่ก็ทำงานประจำไม่ได้ใช่ไหม
คือตอนนั้นยังไม่มีร้านบะหมี่นี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่มีพี่ก็แบบว่า
ยังไม่มีนะครับ
พี่ก็เคว้งคว้างนะตอนนั้นนะแบบไม่ไม่รู้จะแบบทำอะไรปรากฏว่าน้าเขยพี่เนี่ย
ครับ
เขาก็เป็นร้านทำเส้นบะหมี่น้าเขยพี่มีตึกแถวอยู่เหม่งจ๋าย
ครับ
ให้พี่ไปขายหมี่เด็กๆพี่ก็มีหน้าที่ซื้อกับข้าวทำกับข้าวประกอบกับพี่คิดว่าคนเราอะโอกาสของคนเราเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถเขาให้เราทำแล้วเราก็ไม่ปฏิเสธพี่ก็ทำ
ครับ โอกาส อือฮึ อ๋อ
พี่ก็ทำเปิดร้านจนปัจจุบันบะหมี่แซ่ลีเนี่ยวันนี้มีสามสาขา
ครับ
จากเหม่งจ๋ายที่เป็นห้องเดียวปัจจุบันก็ขยายเป็นสองห้องสองคูหา
ครับ ก็คือก็ก็คือเรียกได้ว่าตัดสินใจออกมาเหมือนลุยเลยลองสู้กันดูใหม่เลยนะ
ก็ต้องอย่างนั้นนะเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาคิดว่า
เพราะว่า อืม อืม
โอ๊ย
จะไปทำอะไรดี
คนนึงก็นอนอีกสองคนก็ไปโรงเรียนนะแบบไม่ไม่คิดคิดแต่ว่าวันนี้เราต้องแบบว่าแบบ
อืม
ตั้งใจ
สิ่งใหม่ที่มันจะอืม
ทำงานเออต้องตั้งใจ
ครับผม ก็ถือได้ว่าพี่เล็กเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะฮะดูแลทั้งลูกๆแล้วก็สามีที่กำลังป่วยอยู่แถมยังต้องแบกรับภาระหนี้สินค่าผ่อนบ้านอีกความรู้สึกในตอนนั้นเนี่ยมันหนักขนาดไหนครับ
มันมันเหนื่อยนะแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าเหนื่อยเลยเราเราคิดว่าแบบว่า
ครับ อือฮึ
คนเราเนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
หนทางเนี่ยไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีลูกเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาได้เรียนแล้วจากที่สามีพี่เป็นอู่รถอะ
ครับ
วันหนึ่งแบบมันแบบชีวิตพี่แบบ แค่ชั่วข้ามคืนพี่เปลี่ยนไปหมดไงวันนั้นถึงวันนี้ยี่สิบปีเนี่ยนะพี่ก็ไปเปิดพี่ก็ไปขายในตลาดนัดพี่ก็ไปต้มน้ำหวานอ่ะไปขายหน้าร้านพี่ก็ทำแล้วพี่ทำหลายอย่างอ่ะ
ครับ ครับ อืม ครับผม
พี่ไปขายที่ปั๊มน้ำมันพี่ก็ขาย
ครับ
ค่ะ
ต้องมาลุยเองคนเดียวเป็นเสาหลักขนาดนี้ถามจริงมีมีความรู้สึกท้อแวบเข้ามาไหมฮะ
คนอื่นอยากอาจจะท้อนะ
ครับ
แต่ พี่เล็กชัดเจนมากเลยว่า
ครับ
วันนี้พี่เล็กยังมีแรงพี่เล็กไม่ท้อและไม่เคยท้อ
อืม โอ
หน้ทางไม่ว่ายากเย็นแค่ไหนเนี่ย พี่ตั้งเป้าไว้เลยว่าพี่จะส่งลูกพี่เรียน
อืม
วันที่พี่ลำบากที่สุดคนบอกพี่ว่าต้องเอาลูกลาออก
ครับ อือฮึ
พี่ไม่เคย
อือหือถือได้ว่าภายในหัวใจพี่นี่เป็นผู้หญิงแกร่งมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิตจนสุดท้ายเนี่ยเหนื่อยถึงขนาดที่ว่าป่วยต้องไปผ่าตัดถึงสามครั้ง
ใช่เพราะว่า
มีเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
จังหวะเวลาที่พี่ขายอาหารเนี่ยนะ
ครับ
พี่ก็ไม่ใช่แค่ขายอาหารอย่างเดียว
ครับ
ก็มีคนเรียกพี่ออกงานนอกสถานที่ยืนเยอะทำงานอ่ะแล้วพี่ก็ผ่าหลังถึงสองครั้งผ่าคอครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อเกิดจากการที่เราไปแบกของหนักอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ทำงานหนักด้วยนะแบบสมัยก่อนพี่พี่ไม่ใช่ว่าแบบแค่แค่แบบ
อืม ไม่ได้พักผ่อน
ยกหนังแค่พี่ไปซื้อกระเทียมไปเลยพี่อาจจะเอาว่าต้นทุนแบบว่าซื้อนะพี่ไม่ได้ซื้อตลาดเนี้ยพี่ก็ไปซื้อถึงแหล่งแถวจักรวรรดิ
ครับ
แล้วพี่จะต้องไปถึงต้นทาง
อืม ก็คือเรียกได้ว่าใช้ร่างกายนี่แหละทำงานมาโดยตลอดนะครับผมคือการที่พี่เล็กเนี่ยผ่านอุปสรรคปัญหาแล้วก็แบกรับภาระทั้งหมดจนมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยพี่เล็กคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
ใช้ร่างกายทำงานเยอะ พี่คิดว่า
ครับ
คนเราเนี่ยมันก็หนึ่งเราได้โอกาส
ครับ
พี่ได้โอกาสจากน้าเขยพี่ความสามารถของพี่เนี่ยเกิดจากแม่พี่เนี่ยใช้งานพี่เยอะ ใช้งานลูกๆเยอะทุกคนแล้วก็จังหวะเวลาว่าถ้าวันนั้นสามีพี่ไม่ลดความ
<laughs> อือฮึ
วันนั้นพี่คงทำอู่รถ
ครับ
โอกาสจังหวะเวลาและความสามารถถ้ามันมาพร้อมกันเนี่ยทุกคนมันจะมีมานะพี่เชื่อเช่นนั้นนะ
วันนี้นะครับร้านของพี่เล็กเนี่ยถือได้ว่าประสบความสำเร็จนะครับจนเป็นที่รู้จักของคนเยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญนะยังสามารถส่งเสียลูกๆทั้งสองคนเนี่ยเรียนจนจบมีงานการดีๆทำได้พี่เล็กรู้สึกยังไงครับ
พี่คิดทีไรนะพี่ก็ต้องอมยิ้มทุกครั้งว่าเอ๊ะไม่น่าเชื่อเลยเราจากผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านเป็นเสมียนนะเงินเดือนแค่ไม่กี่พันไม่น่าเชื่อว่าเราเราจะมีวันนี้นะลูกชายพี่ตอนนี้ก็เป็นวิศวะนะเปิดบริษัทนะคะลูกสาวพี่ตอนนี้จบที่ญี่ปุ่นนะ
ครับ ครับ ครับผม ยอดครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้ไปเรียนต่อไต้หวันนะคะพี่ก็
อืม
มีความสุขทุกๆครั้งเพราะพี่คิดว่าการศึกษาต้องลงทุน
ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับมีคนที่กำลังเครียดนะครับกับภาระความรับผิดชอบที่เขาต้องเจอเนี่ยพี่เล็กอยากจะแนะนำอะไรกับเขาครับ
พี่เล็กเนี่ยนะอยากแนะนำมากๆเลย
ครับ
อยากอย่างแรกให้ดูพี่เป็นตัวอย่างก่อน
ครับ
ชั่วพริบตาเนี่ยนะพี่มีภาระต้องมากมายวันนี้พี่ยังสามารถผ่านมาได้
อือฮึ อือฮึ
พี่คิดเสมอว่าคนเราเวลาเจอจุดอะไรที่แย่ๆให้คิดว่าที่สุดของชีวิตคือแค่นี้แล้วก็สปริงตัวเอง
อื
ยังไงก็ต้องดีขึ้น
ครับผม
วันนี้พี่มีทุกอย่างเลย
ครับ
นะคะ
ครับผมคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ผมมองเห็นในตัวของพี่เล็กเขานะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของมุมมองนั่นเองนะครับผมคนเราเนี่ยมันเจอปัญหาเจอวิกฤตเจอเจออุปสรรคต่างๆมากันทุกคนอยู่แล้วแน่นอนครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือพี่เล็กมองวิกฤตเหล่านั้นมองปัญหาเหล่านั้นเป็นโอกาส ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวให้เป็นโอกาสและนำความสามารถทั้งหมดที่มีเนี่ยมาใช้จนวันนี้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้มีร้านถึงสามสาขาด้วยกันผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมที่กำลังมีปัญหาอยู่นะนำสิ่งนี้ครับผมไปปรับใช้นะครับผมมองวิกฤตให้เป็นโอกาสและเริ่มต้นลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าคุณก็จะสำเร็จได้อย่างพี่เล็กแน่นอนครับ
ได้ฟังเรื่องราวชีวิตนักสู้ของพี่เล็กกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่เล็กจะเผยสูตรเด็ดของบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดของทางร้านให้พวกเราได้ชมกันเตรียมกระดาษปากกาเอาไว้ให้พร้อมนะคะ และนี่ค่ะก็คือสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ร้านบะหมี่คนแซ่ลีประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้นั่นก็คือเคล็ดลับความอร่อยที่สืบทอดกันมากว่า หกสิบ ปีอย่างไม่ผิดเพี้ยนด้วยนั่นเองล่ะค่ะและตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะที่พี่เล็กจะเปิดเผยสูตรการทำบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงอันเลื่องชื่อของทางร้านให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
พี่เล็กครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอมาบุกนะครับผมเพื่อดูเคล็ดลับการทำบะหมี่คนแซ่ลีหน่อยนะครับว่ามันเด็ดมันเลิศยังไงนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะอย่างแรกนะหมูของพี่เนี่ยใช้สันคอหมูแต่งมันออก
ไม่มีมันเลย
ไม่มีมัน
ครับ
และกินแล้วนุ่มๆหมูพี่ไม่ใส่สีเลย
อ่า แล้วหมักอะครับหมักกับอะไรทำไมมันดูหน้าตาน่ากินขนาดนี้
หมักกับเครื่องเทศหลายตัวมากเลยคืนหนึ่ง
คืนหนึ่ง
อย่างน้อยสองชั่วโมง
บะหมี่คนแซ่ลีเนี่ยมันจะเด็ดกว่าร้านอื่นหรือว่าแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
อย่างแรกพี่ก็ต้องบอกว่าความที่เราเป็นร้านทำเส้นบะหมี่
ครับ
ทำให้เราควบคุมวัตถุดิบได้หมี่เนี่ยนะ
ครับ
เกิดจากแป้งสาลีเกรดดีๆมันถึงจะได้หมี่ที่ดี
ครับ ครับ
แล้วก็ไข่แล้วก็ความชำนาญในการนวดแป้ง
ครับ
นะคะ
อืม
หมี่พี่เส้นเล็ก
ครับ
ไม่มีวัตถุกันเสีย
ว้าว
และไม่ใส่สี
ครับ
มันเป็นสีเกิดจากไข่
แล้วส่วนอื่นนะครับผมอย่างเกี๊ยวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ทำเองทุกตัวเลยเกี๊ยว
เกี๊ยวมันดียังไงมันเด็ดยังไงครับอันนี้
เกี๊ยวกุ้งเนี่ยนะก็เป็นกุ้งทะเลผสมหมูบดนิดหน่อยพี่ไม่เคยใช้กุ้งเลี้ยงทำอาหาร
อ
เป็ดืย่าง
มครับ
ก็ไม่มีชูรสไม่มีสีพี่ก็ย่างเองหมูกรอบพี่ก็ทำเอง
ครับ คุมเองทุกขั้นตอนเลยเด็ดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราขอดูขั้นตอนการทำบะหมี่เกี๊ยวคนแซ่ลีหน่อยนะครับ
ทุกขั้นตอน ค่ะ ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะพี่ก็จะใส่หมี่
ครับ
บะหมี่เวลาลวกเนี่ยนะต้องน้ำเดือดเดือดน้ำไม่เดือดเนี่ยหมี่จะด้านทันที
ลวกบะหมี่ในน้ำเดือด
ลวกแล้วก็เกลี่ยเบาๆถ้าคุณเห็นว่าเส้นนี้มันเริ่มใสแปลว่าหมี่สุกสุกแล้วเนี่ยพี่ขอเอาขึ้น
อ่า ครับ
หมี่ต้องล้างน้ำเย็นน็อกความสุกเอาไว้
ทำไมต้องน็อกความสุขครับ
หมี่เนี่ยถ้าเวลาลวกอยู่ในน้ำร้อนอย่างเดียวแล้วลูกค้ากินเนี่ยนะมันจะสุกขึ้นเรื่อยๆมันความร้อนมันเยอะ
ครับ แล้วความสุขมันโดนน็อกไปแล้วมันจะไม่เศร้าเหรอครับ
มันจะอืด ไม่ มันมีความสุขมัน happy
สุขคนละสุขกันนะฮะสุขกอไก่นะฮะ
สุขคนละสุข นะคะแล้วพี่ก็อุ่นอีกนิดเดียวนะคะเสด็จน้ำแห้งๆนะคะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นพี่ก็ใส่ชาม
อ่า
นะคะ
ครับ
ใส่ชามพี่ก็
อันนี้อะไรอันนี้อะไรครับ
นี่น้ำมันหมูพี่ไม่ใช้น้ำมันพืชนะ
น้ำมันหมู ครับ
บะหมี่อร่อยไม่อร่อยนี่ขึ้นอยู่กับใส่น้ำมันหมูด้วย
มันมัน ทำไมมันดีกว่าน้ำมันพืชยังไงมัน
น้ำมันหมูดีค่ะมันหอมแล้วมันดี
ครับ
นะคะ มันจะมีเคล็ดลับอีกนะ
คือ
พี่ใส่ผักกวางตุ้งเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ก็ ใส่บะหมี่ บะหมี่เนี่ยเวลาทำเสร็จเนี่ยนะ ต้องรีบใส่ตังไฉ่ มันจะทำให้ผักพวกนี้มันสุกขึ้นหมี่มันจะยิ่งหอมอร่อยนี่เป็นเคล็ดลับของการ
โอ้
บางคนใส่หมูแดงก่อนใส่อะไรก่อน
อ่าอ่าใช่ที่อื่นเขาอาจจะโรยผักอะไรอย่างนี้ทีหลังสุดเลยอันนี้ใส่ก่อนเลยนะครับ
ไม่ได้ ต้องใส่ก่อน
ครับครับ
แล้วพี่ก็ขอใส่เกี๊ยวนะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น
ใส่เกี๊ยวเสร็จแล้วนะพี่ก็จะใส่หมูแดงนะคะ
หมูแดง สูตรเฉพาะของที่ร้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมว้าวน่าทานมากเลยนะฮะและนี่ก็คือบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสูตรเด็ดจากร้านบะหมี่คนแซ่ลีครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ ว้าวโอ้โหน่ากินมากเลยครับโอ้ทั้งเส้นนี่ดูเหนียวนุ่มน่ากินสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าฮะ ต้องบอกว่าเส้นของเขาเนี่ยคุณภาพดีมากฮะอย่างที่เขาบอกไว้เลยครับคือมันเหนียวนุ่มนะฮะแล้วก็จะได้กลิ่นของไข่นะฮะไม่มีกลิ่นของแป้งอ่ะมันน้อยครับผมไม่มีความเฝื่อนเลยนะครับผมเด็ดครับแล้วก็ที่เด็ดที่สำคัญเลยนะครับผมอย่างที่บอกไปเขาใส่ผักกับตังฉ่ายไว้ก่อนตอนที่เราลวกเส้นเสร็จมันมีความร้อนอยู่นะฮะมันมีกลิ่นของตังฉ่ายกับผักปนเข้ามาครับมันทำให้ความหอมเนี่ยมันน่าทานมากยิ่งขึ้นครับต่อไปเรามาดูกันที่หมูแดงนะครับ เนื้อของหมูแดงเนี่ยนุ่มเลยนะฮะนุ่มแล้วแบบเคี้ยวเข้าไปแล้วมันหนุบหนับหนุบหนับแล้วมันมีกลิ่นของน้ำน้ำซุปน้ำซอสเครื่องเทศเขาเนี่ยครับผมมันเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากครับผมไม่เหม็นเลยนะฮะมันละมุนไปหมดเลยครับไปไปที่เกี๊ยวครับ เกี๊ยวกุ้งของเขาคือกุ้งจริงๆได้กลิ่นของกุ้งจริงๆแล้วก็มีรสชาติความเค็มความละมุนของกุ้งจริงๆออกมานะครับผมมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวไปหมดเลยครับถือว่าเด็ดมากเลยนะครับผมสำหรับบะหมี่คนแซ่ลีที่นี่ครับ สำหรับคนที่อยากจะตามรอยรายการเชฟข้างถนนนะครับมากินบะหมี่ที่แสนอร่อยนะฮะที่มีเส้นเหนียวนุ่มรสชาติเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบนี้นะครับมาได้เลยนะครับที่ร้านบะหมี่คนแซ่ลีครับจะอยู่บริเวณนะครับเหน่งจ่ายนั่นเองนะครับผมจะอยู่ใกล้ๆกับสถานทูตลาวครับจะเห็นป้ายร้านสีแดงเด่นชัดเลยนะครับแล้วก็อีกสองสาขานะครับจะมีที่สาขาทองหล่อและก็สาขาลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับรับรองว่ามาแล้วฟินแน่นอนเปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลยครับ
เพราะชีวิตของเรานั้นไม่แน่นอนนะคะ เราไม่มีวันรู้ได้เลยค่ะว่าวันไหนเนี่ย อุปสรรคต่างๆ มันจะถาโถมเข้ามาหาชีวิตของเรา ดังนั้นค่ะ เราจะต้องเข้มแข็ง แล้วก็เตรียมตัวรับมือให้พร้อมกับทุกๆสิ่งที่เข้ามาอยู่เสมอค่ะ เพื่อในวันที่เราลำบาก เราจะได้เข้มแข็ง และก็สามารถลุกขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้ง เชกเช่นเดียวกับพี่เล็ก จากร้านบะหมี่คนแซ่ลี คนนี้นั่นเอง